สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำริบบิ้นมาลัยนะคะ เราจะใช้บล็อกดาวนะคะ 7 แฉก 5 เซนนะคะ กับริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะสำหรับการทำดอกนะ นี่ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็สอดริบบิ้นเข้าไป แล้วก็หมุนนะคะ วิธีการหมุนคือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ อย่างนี้ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ หมุนไปนะคะ แล้วก็ดูว่าสองข้างนี้ตรงกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลังตรงกัน แล้วเราก็แม็กค่ะ ปึ๊บ แม็กเลย แล้วเราก็ตัดนะคะ วิธีการเอาดอกออกจากบล็อกนะคะ เราก็ใส่นิ้วลงไปอย่างนี้ แล้วก็ดูอันที่อยู่ด้านบนนะคะ กดอย่างนี้ค่ะ ดอกเขาก็จะออกมานะคะ นี้ แต่ต้องระวังนะคะ อย่าให้ เขายับนะคะ ใส่ไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ หมุนไปเรื่อยๆ สนุกดีนะคะ การทำริบบิ้นมาลัย แก้เครียดได้นะคะ หลังเลิกงานอย่างนี้ หรือว่าบางคน ที่ มีน้องนะคะ เลี้ยงน้องอยู่ก็ทำได้ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ กดไป แล้วก็ค่อยๆนะคะ เอาออกมาอย่างนี้ ต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการ เข้าสายนะคะ หรือขึ้นพวงนะคะ นี่ค่ะ ริ้วแฉกนะคะ เราจะใช้ริ้วแฉกเบอร์ 2นะคะ ตัดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสายนี่เราจะใช้สายเบอร์ 5นะคะ ในการ ทำนะคะ ความยาว 19 นิ้วนะคะ ริ้วแฉกยาว 13 เซนนะคะ เราจะใช้สายวัดตัวนี้นะคะ ในการ เป็นตัววัดของเรานะคะ ค่ะ 1 ช่อนะคะ จะมี 10 นะคะ อันนี้คือเรียกว่า 1 ช่อนะคะ 1 ช่อจะมี 10 สายนะคะ แล้วก็พับนะคะ พับไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราพับเยอะมากเนี่ย ตัวความยาวของสายนี้จะหายไปนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ นะคะ จะได้อย่างนี้นะ เห็นกันไหมเอ่ย กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อย่างนี้นะคะเราก็จะมาทำให้ เกสรเขาโค้งสวยงามนะคะโดยการใช้ตะไบนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ถนัดใช้ตะไบก็อาจจะใช้เป็นกรรไกรก็ได้นะคะแต่เผอิญของ สานะคะที่สาธิตเนี่ยคือสาใช้กรรไกรแบบนี้นะคะก็จะไม่ถนัดในการที่ว่า เราจะมาทำให้เกสรเขาโค้งนะนี่เห็นไหมคะ เราก็จะร้อยเกสรวิธีร้อยก็ร้อยทะแยงอย่างนี้นะคะแล้วก็หมุนข้อมือนิดนึง นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ดันเข้าไปแล้วก็ตัด นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งอัน นี่ค่ะ ติดลงไป ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ สาธิตวิธีการทำนะคะริบบิ้นมาลัยนะคะ นี่ค่ะ เผื่อเพื่อนสนใจนะคะ นี่ค่ะ พยายามให้ริ้วแฉกกับปลายเกสรปลายดอกเขานะคะตรงกันนะคะให้มากที่สุดนะ บางที่เขาก็เน้นมากเลยเรื่องนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเกสรเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ตัดนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะสวยงามนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็น อย่างนี้ค่ะ นะคะ บางที่นะคะเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราใช้แม็กสายนะคะเราก็จะอาจจะใช้ยางมัดอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างนี้นะ โอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการทำริบบิ้นมาลัยนะคะ ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ